ตำราทำนายฝัน ภาษาพม่า ไทใหญ่ และภาษาไทย หน้าแรกเป็นหน้าทำนายฝันสัตว์ต่างๆ 100 ตัวเลข ข้างในครับ ประกอบไปด้วย เริ่มตั้งแต่ 001 นะครับ ฝันเห็นพญานาคนะครับ มีทั้งหมดนะครับ 1,000 กว่าเลขทำนายฝันนะครับ ตั้งแต่ 001 จนถึง 000 นะครับ ก็คือ 999 นะครับ นักบวชนะครับ ตัวทำนายฝันนะครับ มีทั้งหมด 64 หน้าครับ จนถึงเลขนี่ครับ 65 หน้านะครับ เลขทั้งหมด 65 หน้า จาก 001 จนถึง 999 0000 นะครับ นี่ครับ เลขทำนายฝัน